สวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Smiling Tarot by Ta ค่ะ จงจำไว้ว่าพวกคุณทุกคนคือ safe zone แล้วก็รอยยิ้มของตา การที่คุณเข้ามาเจอคลิปนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ เพราะเราคือพลังงานเดียวกัน เลยหากันจนเจอนั่นเอง ใครสนใจดูดวงปรึกษาปัญหาแบบ Healing Heal ใจ สามารถติดต่อตามาได้เลยนะคะ ท่านไหนอยาก support ค่าขนมน้องตา รายละเอียดอยู่ด้านล่างใต้คลิปนะคะ และขอบคุณสำหรับการกดปุ่ม Super Thanks การสมัครสมาชิกการต่ออายุสมาชิก รวมถึงการ support ตาทุกๆช่องทางด้วยนะคะ แล้วตาก็มีขายวอลเปเปอร์มือถือเสริมดวง แหวนพวงกุญแจ กำไลข้อมือหินแท้เสริมดวง รายละเอียดก็อยู่ด้านล่างใต้คลิป เช่นเดียวกันค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน เป็นยังไงกันบ้างคะ อากาศหนาวปะ ก็ดูแลสุขภาพตัวเองให้ดีด้วยนะคะ ก็เป็นห่วงทุกคนเสมอ ขอบคุณทุกคนเสมอที่อยู่เคียงข้างกันเสมอด้วยเช่นกันนะคะ รักนะคะ โอเค วันนี้หัวข้อคือว่า สิ่งที่คุณกำลังดึงดูดเข้ามาแบบไม่รู้ตัว เดี๋ยวมาดูกันซิว่าคืออะไรนะคะ มาเริ่มเมาท์มอยซอยไพ่ทาโร่กันได้เลยค่ะ ให้ทุกคนนิ่งตั้งสมาธินะคะ ตาใช้ไพ่สำรับนี้นะ โอเค โอเค ฮึบ โอเคค่ะ โอเค ตาขอขายของแป๊บ ตามีพวงกุญแจหินแท้เสริมดวงนะคะ แบบนี้เป็นแบบใส่ตัวอักษรได้ไม่เกิน8ตัวอักษร แล้วก็มีหินแท้ตรงนี้นะ เลือกหินได้นะคะ พี่พวงกุญแจนะคะ ราคาเริ่มต้น 69 บาท มีแบบนี้ด้วยนะ ทุกอย่างกดในตะกร้าได้เลยนะคะ แล้วก็มีแหวนหินแท้เสริมดวง เริ่มต้น 99 กำไลข้อมือหินแท้เสริมดวงราคาเริ่มต้น 199 บาท ไพ่พี่ตาเราเขาก็กดได้เหมือนกันนะคะ ในตะกร้านะ แต่ว่าซื้อกับตาจะถูกกว่า เพราะซื้อในพี่ชับมันมีค่านู่นนี่นั่นเยอะ ที่ไพ่ตาเราเครื่องผลิตครั้งแรกครั้งเดียวครั้งสุดท้ายนะจ๊ะ ไม่ผลิตแล้ว ซื้อกับตา 888 ไม่รวมค่าส่งค่ะ แล้วก็มี keyword ภาษาไทยภาษาอังกฤษมีคู่มือออนไลน์นะจ๊ะ 66 ใบใช้ง่าย อ่านง่าย มีคู่มือให้ด้วยค่ะ มีขายคอร์สสอนไพ่ทาโร่แบบตัวต่อตัวกับแบบ คลิป ตัวต่อตัวออนไลน์นะคะ กับแบบคลิปวิดีโอ แล้วก็มีขายคอร์สสมาธิปลดล็อกเยียวยาปมความรักกับคอร์สสมาธิปลดล็อกเยียวยาปมการเงิน คอร์สละ 2323 จ้า คลิปเหมือนใน YouTube นะคะ มีสมาธิคอร์สละ 5 EP แหละ แต่ว่ามี แนะนำบางอย่างใน EP อื่นๆด้วย นะคะ โอเค ตาขอเช็คพลังงานก่อนค่ะ ก่อนเราจะไปดูว่าสิ่งที่คุณกำลังดึงดูดเข้ามา แบบไม่รู้ตัวคืออะไร เช็คพลังงานคนที่เข้ามาดูคลิปนี้หน่อยจ้า คุณปกป้องตัวเองได้แล้วอะ หมายความว่า ปล่อยคนที่ ไม่ต้องรักทุกคนน่ะ ไม่ต้องให้ทุกคนหรือมีทุกคนอยู่ในชีวิตในแง่มุมที่มันรักเราอะ แต่ว่าไม่รักเรา เราก็ไม่รักมันไง <laughs> ได้ปะ นะคะ แต่ว่าคนที่เขามาดูอาจจะมีความเกี่ยวข้องกับเนี่ย มีนกรกฎพิจิกหรือไม่ก็เมษสิงห์ธนูค่อนข้างเยอะ นะจ๊ะ คือปกป้องตัวเองได้ แล้วก็ move on จากสิ่งที่ คือไม่มีกรรมในใจในเรื่องของผู้คนน่ะ หมายความว่า ถ้าเรามีกรรมในใจจะเป็นอย่างนี้ค่ะ จิตวิญญาณเด็กอะ เวลามีใครทำอะไรมัน มันทำคืน อันเนี้ยกายหยาบไม่โต ถูกไหม แต่คุณเนี่ย เวลามีใครทำอะไรคุณใช่ปะ คนที่เข้ามาดู คุณรู้สึกว่า ไม่ ฉันจะไม่ทำคืนหรอก แต่ไม่ใช่ว่าไม่โต้ตอบนะ ก็โต้ตอบในแบบที่เป็นคุณ แล้วก็ปกป้องตัวเอง แล้วรวมถึงปกป้องพวกพ้องได้ด้วยนะคะ บางคนอยู่ในตำแหน่งงานที่ค่อนข้างสูง หรือบางคนเนี่ยในชีวิตเนี่ยผ่านอะไรมาหลายอย่าง ตอนนี้อาจจะเป็นไปได้ว่าคุณกำลังจะย้ายไปไหน หรือกำลังจะเดินทางไปไหน มีแพลน หรือไม่ก็ คุณเลือก ที่จะไปทำบางสิ่งบางอย่าง ที่มันอาจจะต้องใช้ความอดทน มากๆเลยกับการตัดสินใจครั้งนี้ หรือไม่ก็แค่ว่าคุณปล่อยวางได้เก่งขึ้น ปกป้องตัวเองได้ดีขึ้น แล้วก็ no สน no care คนที่มัน ไม่ควรจะแคร์ เท่านั้นเลยนะคะ มีทั้งธาตุน้ำธาตุไฟ ที่ปกป้องตัวเองได้ แล้วก็เยียวยาคนอื่นได้ด้วยนะคะ นี่คือพลังงานของคน Random นี้ เรามาดูกันเลยว่าสิ่งที่คุณกำลังดึงดูดเข้ามาแบบไม่รู้ตัวคืออะไรจ๊ะ ใช้ไพ่พี่เงียว สิ่งที่คุณกำลังดึงดูดเข้ามาแบบไม่รู้ตัวคืออะไร ตาขอสำหรับนี้สัก4ใบสิ โอ้ เป็นช่วงเวลาแบบ เปิดไปเลยแล้วกัน โอ้ A new beginning จ้ะ โอเค ให้เห็นหน้าพี่ไพ่ก่อน โอ้ สวยจัง เป็นภาพวาดสีน้ำอ่ะ เหมือนคนที่อยู่ในกระท่อม <laughs> คุณกำลังดึงดูด เข้ามาแบบไม่รู้ตัวคือ ความอุ่นนุ่มของ ผ้าห่ม กับโซฟาและช็อกโกแลตร้อน เห็นภาพปะ มันคือความสบาย อุ่นนุ่ม เหมือนคุณกำลังถือถ้วยช็อกโกแลตอุ่นๆ แล้วก็ห่มผ้าห่มอะค่ะ อยู่ในพื้นที่ปลอดภัย ผ่อนคลาย สมดุล สงบ โอบกอดตัวเองเป็น เนี่ย คุณจะมีความสมดุล มีความแบบ ความสงบอะ ที่คุณกำลังดึงดูดเข้ามานะคะ ไพ่ใบนี้นะ พี่ไพ่ใบนี้สวยจังเลย การเริ่มต้นใหม่ การเริ่มต้นใหม่ คุณจะไม่ผูกมัดยึดติด กับสิ่งที่คุณ ผ่านมา คุณยึดติดกับอะไรบ้าง คุณจะไม่ยึดติดกับมันแล้ว แล้วก็ หัน หน้าของคุณไปยังพระอาทิตย์ที่มันขึ้นมาใหม่ คุณเหมือนจะปล่อยบางสิ่งบางอย่างไป ในชีวิตนะคะ เพื่อให้คุณเริ่มต้นใหม่ เป็นการเริ่มต้นใหม่ที่ใช้ไรกว่าเดิม อะไรที่มันไม่ดีคุณก็จะปล่อยมันไป ก็เหมือนจะสิ้นปีแล้วแหละ ก็สิ่งที่ไม่ดีก็อย่างที่เขาเคยพูดกันก็ให้มันไว้ในปีนี้อะเนาะ แต่ไม่ได้หมายความว่ามันจะเป็นประสบการณ์หรือความทรงจำไม่ได้นะคะ ก็ไม่ต้องเอาไปด้วย <laughs> วางมันไว้ในปีนี้นะคะ ประมาณนี้ แล้วก็ใบนี้น่ารักมากเลย คุณจะมีการเยียวยาบางอย่างในชีวิตที่ ทำให้คุณมองเห็นปาฏิหาริย์หรือสิ่งดีๆได้มากขึ้น คือไม่โหยหามันจึงมา มันอาจจะเป็นเรื่องอื่นก็ได้สิ่งดีๆนะคะ ที่คุณจะได้รับ มันเหมือนกับการที่ว่า ถ้าเรารู้จักตัวเองมากพอ เมื่อไหร่ที่เรารู้จักตัวเอง เราจะรู้ว่าเราต้องการหรือไม่ต้องการอะไร โอเคไหมคะ สิ่งที่คุณกำลังจะดึงดูดมาแบบที่ไม่รู้ตัวคือว่า ถ้าคุณมีความรู้สึกไม่ดี คุณเจอกับเรื่องไม่ดี คุณยังมีตัวเอง ที่จะเยียวยาตัวเอง หรือรักษาแผลตัวเองโดยที่ไม่ต้องการให้คนอื่น หรือไม่จำเป็นต้องให้คนอื่นมาเยียวยา แล้วมันจะแผลนั้นมันจะหายไวมาก คุณแค่ต้องเยียวยามันด้วยตัวเองนะคะ มันอาจจะมีเรื่องบางเรื่องที่คุณรู้สึกว่ามันทุกข์แหละ แต่คุณจะผ่านไปได้ คุณจะดึงดูดความผ่านไปได้เข้ามานะคะ แล้วก็ใบนี้ เหมือนตารู้สึกเหมือนคุณจะแบบอยู่คนเดียวมากขึ้นได้ หรือไม่ก็ ได้ยินเสียงตัวเองเงียบเป็น หรือได้เจอบางสิ่งบางอย่างที่คุณจะต้องทำ หรือคุณปรารถนาที่จะทำ เพื่อจุดประกายงานของคุณ ได้พักอะ แล้วก็ได้คิดทบทวนอะไรบางอย่าง สิ่งที่คุณกำลังจะดึงดูดมา นั่นหมายความว่า ในความเงียบอะ มันมีคำตอบเสมอนะคะ คุณต้องการอะไร ไม่ใช่ว่าต้องการสิ่งอื่นๆที่มันยากอะ แต่ว่าเรานั่งรออย่างเดียวอะ อาจจะไม่ใช่ แต่หมายความว่าคุณจะรู้ว่าคุณต้องทำอะไร ต้องการอะไร หรือลงมาเกิดทำไมอะ ก็คือการที่คุณเงียบแล้วฟังตัวเองให้เป็น ฟังเสียงตัวเองที่บอกว่าควรจะไปทางนั้น ควรจะไปทางนี้ อะไรประมาณนี้นะคะ คุณจะดึงดูดเข้ามา อยู่เงียบๆแล้วคุณจะดึง <laughs> บางคนบอกว่า เฮ้ย คุณตาเราแบบ เราเกิดมาถึงตรงนี้ เรายังไม่รู้เลยว่าเราต้องทำอะไร ตาก็จะบอกว่า ที่คุณไม่รู้อ่ะ เป็นเพราะว่าคุณไม่เคยเงียบก็ได้ หรือคุณไม่เคยถามตัวเอง เพราะตาใช้วิธีการถามตัวเองอะ ตั้ง3เดือนเนี่ย กว่าจะลงมือทำนะคะ อย่าคิดว่ามันเร็วมันช้า มันไม่เร็วไม่ช้าหรอก แต่มันอยู่ที่ว่าเราทำไหม สิ่งที่คุณกำลังดึงดูดเข้ามาแบบไม่รู้ตัวจ้า อะไรอีก สเตรน งาน เฮ้ย อย่าเชียวนะ การย้ายงาน 1 2 การทำงานที่มันเป็นรูปธรรมมากขึ้น ถ้าบางคนอดทนอยู่กับที่ทำงานจนมันป่วยจนไม่โอเค อยู่ตรงนั้นน่ะ แล้วก็ไม่ไปสักที คุณอาจจะมีบางคนที่บอกว่า เรายังโอเคนะ เรายังอยู่ได้นะ กับที่ที่ทำงานที่มันดูเฮงซวยใช่ปะ วิธีการของ Higher Self ก็คือว่า เฮ้ย เธอมันไม่เหมาะกับที่นี่แล้วนะ อะไรเงี้ย แต่เขาส่งสัญญาณมาคุณรู้เปล่า ถ้าคุณไม่รู้คุณก็ฝืนทำต่อไป แล้วคุณก็ไม่ได้จริงจังกับการหางานใหม่ สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นก็คือว่า สมมติคุณมีเพื่อนสนิทที่ทำงาน แล้วคุณก็รู้สึกว่า ยังไม่ต้องลาออกหรอก ไอ้คนนี้มันยังอยู่ สิ่งที่ Higher Self จะทำก็คือว่า เขาจะให้คนเนี้ยลาออกแล้วไปทำที่อื่น คุณก็จะแบบเริ่มหางาน มันคือเกมอะ <laughs> ถ้าคุณหมดกับตรงนี้แล้ว แล้วคุณรู้สึกว่ามันอดทนอยู่ แต่มันไม่มี passion เลย เราไม่ไปไหนสักที เขาจะเอาคนอื่นมาทำให้คุณกระตือรือร้นนะคะ โอเคไหม 1 สิ่งที่คุณจะดึงดูดเข้ามาแบบไม่รู้ตัวคือ งานใหม่ บริษัทใหม่ ตำแหน่งใหม่ก็ได้ 2 ธุรกิจ การทำงานของคุณ การไปข้างหน้า การที่จะมีชีวิตอย่างไร ให้กระทำแบบนั้น แต่ไม่ต้องรีบนะ ค่อยเป็นค่อยไป ก่อร่างสร้างตัวนะจ๊ะ เนี่ย คุณจะมั่นคงในเรื่องของการทำงานอันดับหนึ่งเลย กับ 2 คุณจะมั่นคงในเรื่องของจิตใจ 3 คุณจะมั่นคงในเรื่องของสิ่งที่คุณหวังเอาไว้อะค่ะ คุณจะหยิบ คุณอยากได้อะไร คุณปรารถนาอะไร อยากซื้อบ้านคุณตา ทำยังไงนะ ถึงจะได้บ้าน มันจะไม่ใช่นั่งเฉยๆ แล้วก็รอให้ถูกหวยนึกออกปะ มันไม่ได้เรียกว่าการยั่งยืนอะ คุณก็จะโอเค งั้นวางแผนแบบนี้ ต้องมีเงินเท่านี้ ต้องไปทางนี้ยังไง หลายๆคนมักจะเข้าใจว่า เฮ้ย เรามีดวงไปต่างประเทศไหม เรามีดวงซื้อบ้านไหม เรามีดวงนู่นนี่นั่นไหม แต่มันคือสิ่งที่คุณอยากได้อะไรอะ แล้วคุณลงมือทำในสิ่งที่มันสอดคล้องหรือเปล่า มันแค่นั้นเอง ไม่ใช่ว่าจะต้องรอให้ไพ่บอกว่า เฮ้ย ดวงของคุณมันมีไปนู่นไปนี่มานั่นนะ แสดงว่าคุณก็ไม่ได้เชื่อตัวเองแต่คุณเชื่อข้างนอกอะค่ะ สิ่งที่คุณกำลังดึงดูดเข้ามาแบบไม่รู้ตัวคือว่าชีวิตที่มันเบื่อหน่ายมันจะมีสีสันชีวิตที่มันดูไม่มั่นคงอ่ะ มันจะมีความมั่นคงมีแรงบันดาลใจแปลกๆอยากทำแปลกๆนะ ขอดูอีกค่ะ คุณ กำลังดึงดูด อะไรเข้ามาแบบไม่รู้ตัวค่ะ Temperance คิงถ้วย10เฮ้ยนี่ก็จะมาดึงดูดคู่อย่างเดียวเลยเฟ้ย มันจะมาในเวลาที่เหมาะสมและคู่อ่ะ4เหรียญ10ดาบมาทำไมอ่ะ ขอดูหน่อย โอเค10ดาบใบนี้น่ารักนะ มันไม่ได้เป็นดาบแต่มันคือดอกไม้ โอเคค่ะ คุณกำลังดึงดูดเข้าอะไรเข้ามาแบบไม่รู้ตัว ถ้าคุณน้ำเยอะมาก เอ๊ะ <laughs> ทำไมพูดแปลกๆวะเนี่ย ถ้าคุณ มีความอ่อนไหวเยอะมากถ้าคุณมีความกลัวเยอะมาก เดี๋ยวเขาจะผลักดันคนบางคนเข้ามาในชีวิตเพื่อให้คุณไม่ยึดติดกับความกลัว ตาก็ได้นะคนอื่นก็ได้ ให้คุณกล้าที่จะเริ่มบางอย่าง โดยที่คุณไม่กลัว บางคนน่ะไม่ทำสักทีกลัวยึดติดไม่เก่งพอ ตาพูดสิ่งเนี้ยมาเป็น2ปีแล้วอะ แต่ก็ยังยืนหยัดเพื่อเขาอยู่ นึกออกไหมคะ ยืนหยัดเพื่ออะไร เพื่อการที่ตาบอกว่าเปลี่ยนความเชื่อก่อน เปลี่ยนความคิดก่อน เปลี่ยนการกระทำก่อน ตายืนหยัดเพื่อสิ่งเนี้ยก็พูดเรื่องเดิมๆนั่นแหละ ในรูปแบบที่ว่าคุณเชื่อตัวเองก่อน คุณตื่นรู้ก่อนคุณพัฒนาก่อน มันก็จะเป็นเรื่องแบบเนี้ยนะคะแล้วคุณจะประสบความสำเร็จ สิ่งที่คุณกำลังจะดึงดูดเข้ามาแบบไม่รู้ตัวคือถ้าคุณแบบ ยึดติดกับอะไรบางอย่างเราไม่เริ่มสักทีอ่ะคุณจะไปช่วยกลุ่มคนของคุณได้ไง เอาความสามารถของคุณไปช่วยคนอื่น จากสิ่งที่คุณฟังจากตาก็ได้จากสิ่งที่คุณฟังจากคนอื่นก็ได้ ซึ่งคนที่มาดูมีลูกศิษย์ตาหลายคนอยู่แล้ว คุณจะดึงดูดอะไรอ่ะ ถ้าคุณมีคู่ภารกิจ คู่ที่เป็นภารกิจจะเข้ามาได้ก็ต่อเมื่อ ถ้าทั้ง4ผ่านยัง ศีล5มีไหม เดี๋ยวคู่จะมา แต่คู่จะมาก็ยังไม่หมดอีก ก่อนจะมารียูเนียนก็ต้องผ่านอี5ข้อใหญ่อีก เราไม่ได้ลงมา บนนี้ เพื่อใช้ชีวิตไปวันๆขนาดนั้นนะ แต่เราลงมาเพื่อช่วยคนหรือว่า ใช้รักใช้หัวใจกับคนอื่นเป็น เราสามารถรักคนอื่นได้ไหม ถ้าเรารักคนอื่นยังไม่ได้แสดงว่าเรายังรักตัวเองไม่มากพอ ตารักพวกคุณ เวลาตาได้ channeling <laughs> Akashic Record หรือใดๆหรืออะไรเงี้ยมา ตาก็จะมาบอกมาแบ่งปัน แต่ก็จะมีคนที่เชื่อกับไม่เชื่อก็ไม่เป็นไรอะค่ะ แต่ก็เป็นแบบนี้ แล้วก็จะมีคนกลุ่มของตาที่เข้าใจตาเหมือนกัน คุณก็จะมีคนกลุ่มของคุณที่เข้าใจคุณ บางทีเราอาจจะเป็นทีมเดียวกันก็ได้ ไม่งั้นเราจะมาเจอกันได้ไง เป็นทีมเดียวกัน เช่น ทีมดึงผู้คนขึ้นมาจากหลุมดำอะ ทีมที่เปลี่ยน มนุษย์ให้เป็นมนุษย์มากขึ้น ทีมที่เปลี่ยนความยึดติดในเรื่องกิเลสให้ไม่ยึดติด นึกออกไหมคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณจะดึงดูดคือครอบครัว ครอบครัวที่เป็นคู่รักของคุณจริงๆ หรือครอบครัวที่ผลักดันคนอื่น ที่อยู่ในด้านมืด ไม่ได้ผลักดันดึงคนอื่นที่อยู่ในด้านมืดให้มันโผล่หัวขึ้นมา จากบัวบก น่ะ ไม่ต้องกลัว ถ้าคุณกลัวอะไรคุณไม่ต้องกลัวเลย คุณไม่ได้มาเกิดมาแล้ว เขาเรียกว่าอะไรอะ ถ้าคุณอยู่เหนือมันได้อะ คุณจะได้อะ เหมือนกับว่า ถ้าคุณ ปรารถนาเงิน อยากได้เงิน คุณต้องไม่อยากได้เงิน อันนี้ตาเข้าใจมากเลยอะ <laughs> คือ ตาหลบลูกค้าเป็น The Matrix เลยทุกคน <laughs> อันเนี้ยตาเพิ่งเข้าใจว่าถ้าฉันปรารถนาได้เงิน ฉันต้องแบบกลัวเงินจะมา หรือกลัวลูกค้าจะมา หรือฉันต้องไม่ต้องการเงินก่อน เงินมันถึงจะมา อันเนี้ยเข้าใจแบบแจ่มแจ้งเลย แต่บางคนน่ะ มีงานประจำงานเดียว อันนี้ตาไม่ได้ระบุถึงใครนะ แต่คุณอยากมีมากขึ้น สิ่งที่คุณเป็นไม่ใช่ว่าคุณต้องไปซื้อหวยแล้วรอให้คุณถูก ไม่ได้ว่าใครนะ แต่คุณต้องสร้างได้แล้ว นึกออกไหมคะ ตา <laughs> manifest เรื่องหวยจนไม่ manifest ละ รู้สึกว่าอยู่ตรงเนี้ยก็มันก็ดีแล้วอะ แต่ก่อนที่จะเป็นแบบมันก็ดีแล้วอะ มันคือการพัฒนานะทุกคน จนตาไม่ยึดติดอะ ทุกคนคิดว่ามันง่ายปะ แต่คุณทำได้อยู่แล้ว ถ้าตาทำได้คุณก็ทำได้ เงินเหรอ มันอยู่ในอากาศอะ หยิบจับออกมา จะหยิบจะจับจะใช้อะไรก็ใช้ได้ จริง มันไม่ได้โกหกนะ แต่อยู่ที่ว่าพลังงานเราได้ยังเท่านั้นเองค่ะ คุณกำลังดึงดูดการเปลี่ยนแปลงในชีวิตในเรื่องของการตื่นรู้ ในเรื่องของการพรรคพวกเดียวกัน ในเรื่องของการผลักดันผู้คน ในเรื่องของการไม่ยึดติดเปลือก แล้วก็เรียนรู้ผ่านความเจ็บปวดในรูปแบบต่างๆ และเริ่มต้นชีวิตใหม่ โอเคไหม จบ พี่ไพ่แนะนำหน่อยดิ สำหรับนี้น่ารักดีนะคะ มันเป็นเงาแป๊บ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  พี่ไพ่แนะนำหน่อยค่ะ แล้วก็บางคนบอกตาว่า คุณตาทำไมอ่านไพ่ดุจัง ไม่ใช่ตานะคะ Higher Self แล้วเวลามีคนมาดูดวงกับตาใช่ป่ะ จะมีคนที่แบบ เอ้ย อันนี้เมาส์นะ เมาส์เฉยๆอะ เวลาพี่ไพ่ออกมาตาก็อ่านตามไพ่แต่เขาแบบ เอ้ย ไม่ได้อวยเรานะ <laughs> ตาก็จะบอกว่า เนี่ยเหมือนตาอ่านไพ่อะ เอาง่ายๆเรื่องนี้เลย มีบางคนบอกว่า เฮ้ย คุณตา ไม่ได้เรียกคุณหรอก บอกว่าตาเนี่ย เหมือนกับ พูดโอเวอร์เกินจริง มันไม่เกิดขึ้น คุณฟัง ใหม่ ตาก็จะบอกฟังใหม่ ตาโอเวอร์ตรงไหน อะไรเงี้ย นึกออกไหม แต่ไม่ใช่อัตตาตานะ ตาพูดกับความเป็นจริงผ่านหน้าไพ่นะ ตาไม่ได้บอกว่า เฮ้ย คุณจะได้เงินมา คุณจะถูกหวย ตาบอกว่าคุณเชื่ออะไร ถูกไหม คุณสร้างหรือยัง หรือคุณอยู่เฉยๆ อยู่เฉยๆ มันไม่ได้อยู่แล้ว เนี่ย บางคนไม่ฟังหรอก ฉันเห็นหมอดูฉันใส่ยับเลย ฟังก่อน แต่ตาก็อย่างที่ตาบอกเนาะ คนที่มันไม่เข้าใจอย่าไปพยายามอธิบายมันก็ไม่เข้าใจอยู่ดี นะคะที่รัก คราวนี้ตาจะบอกทุกคนว่า อ๋อ ที่ไพ่สำรับนี้น่ารักมากๆเลยอะ ไม่ออกไพ่พิเศษเลยเหรอ <laughs> งงแง งงแง ขอดูอีกหน่อยได้ปะ ตาอยากดู พลังงานนี้แรงนะ Higher Self ตาเนี่ยแหละ แรง ดุชิบเป่งเลย เนี่ย ถ้าคุณจะเจอคู่รักศักดิ์สิทธิ์คุณจะเจอเอง ไม่ต้องไปตามหามัน มันจะมาหาคุณเองในเวลาที่เหมาะสม คุณเรียนรู้ธาตุทั้งสี่หรือยัง คุณผ่านมันหรือยัง แค่นั้นเลยค่ะที่รัก โอเค ไพ่แนะนำแล้วค่ะ เอาเป็นว่า ตอนนี้เอาชีวิตไปวันๆ พูดยังไงดี เรามีชีวิตในแต่ละวันให้มันมีความสุข แล้วทำเพื่อผู้อื่นอย่างมีความสุขในแบบของเรา ถ้าเรารู้สึกว่าเรามีคุณค่า คุณจะทำมันอีก เหมือนที่ตาทำอ่ะ ตารู้สึกว่าตามีคุณค่ากับพวกคุณทุกคนที่ยังอยู่กับตา ยังจับมือตา ยังจับมือกันไปด้วยกัน ตารักทุกคนนะ เท่าเทียมกัน ที่ตามีความรักให้ทุกคนได้ ทุกคนรู้อยู่แล้วว่าตาพูดจริงหรือพูดไม่จริง ตาพูดโกหกไม่ได้ ถ้าตาพูดโกหก จะไม่มีคนมาดูดวงกับตาอยู่แล้ว และเพราะว่าเราก็เพราะว่าพูดโกหกเพราะอะไร เพื่อได้เงินเหรอ ไม่อะ เงินมันไม่ได้มีบทบาทกับฉันขนาดนั้น <laughs> แต่ฉันทำสิ่งนี้เพราะฉันรักเธอ ฉันรักคนที่เข้ามาดูคลิปฉัน ฉันส่งพลังงานแบบเต็มที่ให้คนในคลิปฉัน นี่คือสิ่งที่ตารักเขา มากๆ ตาไม่เคยไปขอ อะไรคนอื่นเลย แต่ตาเรียนรู้และสร้างมันด้วยตัวเอง นะคะ ถ้ามีคนพูดกับคุณว่าอะไรไม่ดี เขาเป็นกระจกให้คุณ คุณไม่ต้องทำอะไร เขาจะได้รับกรรมของเขา มันเรื่องของเขาไม่ใช่เรื่องของเรา เหมือนที่ตาแบบ ตาซื้อไพ่อะ ตาไม่เคยไปขอนะ ตาซื้อด้วยเงินตัวเอง ตาผ่อนด้วยเงินตัวเองเนี่ย ตารักไพ่ แล้วไพ่ก็แตกแล้ว <laughs> กูแตก <laughs> แบบ โอ้ จะบ้า ทุกคน เอาพอเถอะ ขอบคุณนะคะ ที่ฟังมาถึงตรงนี้ มา พลังงานนี้แรงมาก พี่ไพ่ออราเคิลอยากบอกว่าอะไร อันนี้บ่น บ่น บ่น ซื้อไพ่ ซื้ออยู่นั่นแหละ คนที่บ้านก็บ่น บ่น บ่น บ่นแล้วทำไมอ่ะ ฉันหาเงินจากสิ่งนี้ได้ทำไมอ่ะ <laughs> ล้อเล่นนะคะ โอเค 72ไพ่แนะนำว่าอะไร เห็นปะ มันต้องมีคนพูดถึงคุณไม่ดีแน่ๆนะคะ แล้วคุณ อาจจะยังยึดติดกับพวกมันอยู่ พวกมันเลยนะ พวกมืดอ่ะ มันจะทำให้คุณไขว้เขว มันจะยิ้มมุมปากและสนุก บางคนแบบ เฮ้ยคุณตาแบบมันมาลาวีจับผิดอยู่นั่นแหละ ก็คุณยังไปให้ค่ามัน คุณยังกลายไปเป็นเหยื่อให้มันเล่น คุณก็ต้องเฉยๆ แล้วก็มาเคลียร์สภาวะใจ ทำไมถึงโกรธอ่ะ ถ้าเราโกรธแสดงว่าเราเป็นสิ เราเป็นอย่างที่เขาบอก ถ้าเราไม่เป็นทำไมเราจึงโกรธ 72 92 96 49 ไม่ต้องรีบ ถ้ามีคนพูดกับคุณถึงคุณไม่ดี คุณไม่ได้เป็น คุณจะไปแคร์ทำไม ถ้าตอนนี้คุณเสพติดหมกมุ่นยึดติดกับความรู้สึกอะไร แต่บอกเลยนะ คนที่เข้ามาดูคุณเอาชนะได้ และ คุณจะสำเร็จ อะไรก็แล้วแต่ที่คุณคาดหวัง จากการพยายามของคุณ ไม่ได้จากการที่ใครเอาอะไรมาให้คุณ แต่คุณเชื่อมั่นศรัทธาและลงมือทำกับสิ่งนั้น คุณจึงจะได้รับชัยชนะ อยากเป็นคนไม่โกรธ ฝึกความไม่โกรธจนไม่โกรธ แค่นั้นเลยนะคะ แค่นั้นเลยค่ะ นี่คือเรื่องราวของคนเข้ามาดูคลิปนี้ รักนะคะ เอาละค่ะ วันนี้ก็หวังว่าทุกๆคนจะได้รับพลังงานด้านบวก แล้วก็การ healing heal ใจจากตานะคะ มีความสุขกับการใช้ชีวิตในทุกๆวัน ให้คิดว่าโลกนี้เป็นแค่เกมแล้วคุณต้องผ่านด่านไปให้ได้ รักทุกคนเสมอเลยค่ะ ไม่ว่าคุณจะคือใคร Smiling Tarot by ตา ขอกราบขอบพระคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ ตาไปแล้วนะคะ บ๊ายบายครับ